เพื่อนๆเคยมีอารมณ์แบบถ่ายภาพแล้วอยู่มันก็ไปติดอะไรมาที่ข้างหลังรูปไหมครับที่บางทีมันก็เห็นแวบๆเป็นหน้าคนหรือว่ารูปของดวงไฟอะไรที่เราอธิบายไม่ได้ลอยวนไปวนมาอยู่ข้างหลังภาพที่แกพูดไปเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกขนลุกเลยใช่ไหมครับและมันจะยิ่งรู้สึกขนลุกมากไปขนาดไหนอีกครับถ้าหากว่าไอ้ภาพที่ได้ถ่ายมานั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกถ่ายขึ้นมาบนโลกด้วยแต่ทว่ามันได้ถูกถ่ายขึ้นมาในอวกาศเลยครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราก็จะมากันกับ 6 ภาพประหลาดในอวกาศที่ถึงแม้ว่าทางการนาซาเองเนี่ยเขายังไม่สามารถยืนยันได้ 100% เลยนะครับว่าภาพเหล่านั้นมันคืออะไรกันแน่เอาเป็นว่ามันจะมีภาพอะไรกันบ้างเราก็มาชมกันเลยดีกว่าครับกับภาพที่ 6 ครับ หลักฐานว่ามีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ต่างดาวอยู่บนดวงจันทร์ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนจะทราบกันไหมนะครับว่านอกจาก Google Earth ที่เราสามารถส่องดูภาพต่างๆบนโลกของเราแล้วเนี่ย Google นะครับเขาก็ยังมีอีกหนึ่งบริการที่ชื่อว่า Google Moon ด้วยที่หลักการการใช้งานของมันนะครับก็จะคล้ายๆกับ Google Map Google Earth พวกนี้แหละคือเราจะสามารถเลือกส่องได้ทั้งดวงดาวแล้วก็จะซูมไปดูตรงไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมไปซึ่งบางจุดเนี่ยมันก็จะมีบริการแบบ Street View เหมือนกับ Google Earth ด้วยนะโดยไอ้บริการ Google Moon เนี่ยนะครับมันก็ได้เปิดตัวให้บริการมาตั้งแต่เดือน 7 ของปี 2009 แล้วด้วยจากการร่วมมือกันของ Google กับองค์กร NASA นะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปีของการที่ยานอพอลโล 11 เนี่ยได้ลงไปจอดบนผิวดวงจันทร์กัน และเมื่อมันได้เปิดบริการขึ้นมาไม่นานเท่านั้นแหละฮะงานมันก็เข้าเลยครับเพราะว่ามันมีคนได้ไปใช้บริการ Google Moon นี่แหละแล้วก็ไปเจอกับสิ่งประหลาดอะไรก็ไม่รู้อยู่บนดวงจันทร์นะครับที่เขาเนี่ยก็ได้อัดเป็นวิดีโอแล้วก็มาอัพลงยังเว็บไซต์ YouTube ด้วยซึ่งเมื่อเราดูไปนะครับมันก็จะเป็นการซูมเข้าไปยังพื้นผิวของดวงจันทร์แต่ถ้าว่าบนพื้นผิวนั้นเนี่ยเราจะเห็นมีลักษณะเหมือนกับใครบางคนนะครับกำลังยืนอยู่บนดวงจันทร์เลยที่มันก็ทำให้คนเขาตื่นเต้นกันเลยทีเดียวแล้วก็ออกมาบอกว่าเอาแล้วเอาแล้วเราจะได้เจอมนุษย์ต่างดาวจริงๆก็เพราะ Google นี่แหละแต่ถ้าว่าหลังจากนั้นมานะครับมันก็ไม่ได้มีการออกมา confirm อะไรจากองค์กรนาซาหรือว่าองค์กรอื่นๆแต่อย่างใดเลยว่าไอ้สิ่งที่มันได้ปรากฏในภาพนี้เนี่ยมันเป็นอะไรกันครับจะเป็นการบ่งบอกได้หรือเปล่าว่าทางนาซานะครับเขายังไม่เชื่อจริงๆว่ามันมีมนุษย์ต่างดาวอยู่บนนั้นจริงแต่ทว่ามันก็ไม่วายครับมันก็มีชาวมโนทั้งหลายแหล่เนี่ยคิดไปแล้วครับว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการปิดบังขององค์กรนาซาได้อย่างแน่นอนเพราะแบบไอ้พวกนี้เนี่ยรู้อะไรแล้วก็ไม่ชอบบอกชาวบ้านใช่ไหม นั่นแหละครับก็ตีความกันไปต่างๆนานาแล้วว่ามีสิ่งมีชีวิตประหลาดอะไรอยู่บนดวงจันทร์บ้างที่โดยส่วนตัวแอดนะฮะแอดก็ไม่ค่อยจะเชื่อไอ้ภาพนี้สักเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าไอ้สิ่งที่มันเห็นน่ะก็จริงอยู่แล้วว่ามันรูปร่างคล้ายๆกับมนุษย์จริงๆแต่ถ้าเทียบขนาดดูแล้วก็ไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันจะต้องสูงเป็น 7-8 กิโลเมตรเลยมั้งเราถึงจะได้เห็นภาพมันชัดเจนจากดาวเทียมขนาดเนี้ยคือเพื่อนๆคิดดูสิว่าตึกราบ้านช่องเราที่เราได้มองจาก Google Earth มาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะสูงขนาดไหนนะครับเราก็ยังแทบจะไม่เห็นมันเลยแต่ถ้าเจ้าสิ่งนี้มันสามารถเห็นได้ชัดจากบนดวงจันทร์สักขนาดนี้นะครับตัวมันเนี่ยก็จำเป็นจะต้องสูงมากราวภูเขาเลยล่ะครับหรือว่ามันอาจจะเป็นการ confirm ว่าบนดวงจันทร์เนี่ยมีเปรตก็ได้แต่ถ้าว่าไอ้เมนที่หรรษาต่างๆเนี่ยมันก็มาจากคนไทยเราเนี่ยแหละครับที่บางคนก็บอกว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เปรตฮะแต่ว่ามันคือท่านชัชชาติก็ว่าไปนะฮะแต่เอาเป็นว่าเมื่อเราได้เกริ่นไปถึงเรื่องการที่มนุษย์เราได้ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ของยานอพอลโล 11 กันแล้วเนี่ยแอดก็อยากจะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งของยานที่ไม่ค่อยจะดังเท่ากับอพอลโล 11 เท่าไหร่นะครับแต่ทว่ามันก็มีเรื่องราวที่ชวนให้เราได้น่าตื่นเต้นพอๆกันเลยนั่นก็คือเรื่องราวที่ 5 วิดีโอประหลาดจากยานอพอลโล 16 คือหลังจากที่มนุษย์เราได้ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์ได้เป็นครั้งแรกนะครับมันก็เกิดช่วงยุคบูมของการแห่ส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์เลยจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งของยานอพอลโล 16 นะครับที่ตอนส่งไปเนี่ยเขาก็ไปเก็บภาพวิดีโออะไรอยู่บนรอบๆดวงจันทร์เนี่ยแหละแต่ทว่าขณะกำลังเก็บภาพอยู่นั่นเองนะครับพวกเขาก็ได้พบกับสิ่งประหลาดที่มันล่องลอยอยู่บนห้วงฟ้าที่มันก็ไม่น่าจะใช่ดาวหรือว่าดาวเทียมอะไรพวกนั้นนะเพราะว่าหน้าตาของมันนะครับเขาได้อธิบายว่ามันจะมีลักษณะเหมือนกับจานแบนๆที่ก็มีโดมกลมๆครอบอยู่ข้างบนน่ะคือลักษณะนี้มันคุ้นๆไหมว่ามันคืออะไรมันก็คือ UFO ใช่ไหมครับแต่ว่านี่แอดก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมคนไปเจอ UFO มันจะจำเป็นจะต้องแบบมียานแค่แบบเป็นแบนๆแล้วก็มีโดมกลมๆครอบมันจะเป็นรูปแบบอื่นไม่ได้หรือไงคือในขนาด Star Wars นี่เขายังสร้างยานให้มีรูปแบบสร้างสรรค์ไปมากกว่านั้นเลยนะ แต่ก็เอาเป็นว่าหลังจากที่ข่าวนี้มันได้ออกมาตอนยุค 70 นะครับไอตัววิดีโอดังกล่าวของอพอลโล 16 เนี่ยอยู่ๆนะครับมันก็หายไปเลยคือหาไม่เจอกว่า 4 ทศวรรษนะครับจนกระทั่งมาถึงในปี 2014 เนี่ยแหละ ก็เหมือนกับว่าจะมีคนไปค้นพบเจ้าวิดีโอตัวดังกล่าวเข้านะครับยังสถาบันวิจัยแห่งหนึ่งของนาซาคือสถาบันที่เมืองฮูสตันเท็กซัสนะซึ่งเมื่อเขาได้เจอเท่านั้นแหละครับเหล่านักวิจัยก็ไม่รีรอเลยนำเอาภาพวิดีโอเก่ากว่า 40 ปีที่แล้วนะครับมาสแกนแบบดิจิตอลหรือจะพูดให้ฟังง่ายๆก็คือใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนี่แหละในการทำให้ภาพนะครับมันชัดขึ้นเพื่อที่จะดูว่าไอ้สิ่งที่มันได้บินอยู่บนอวกาศนี้เนี่ยมันคืออะไรครับ ที่เขาก็ได้มากับภาพซึ่งมันชัดขึ้นจริงๆนะครับแต่ทว่าทางนาซาเองก็ยังไม่สามารถสรุปได้อยู่ดีนะครับว่าไอ้เจ้าก้อนจานบินกลมๆประหลาดนี้เนี่ยมันคืออะไรกันครับคือแล้วทำไมแอดสงสัยว่าทำไมพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันชอบเป็นอีแอบกันจังเวลามันโผล่เนี่ยจะมาโผล่เห็นแบบจริงจังไม่ได้เลยไงทำไมต้องแบบวับวับแวมแวมมาตลอดจนทำให้เรานะครับไม่แน่ใจเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงหรือว่ามันอาจจะเป็นการสร้างข่าวอะไรขึ้นมาของรัฐบาลหรือเปล่าอย่างเช่นไอ้เรื่องต่อมานี่นะครับภาพถ่ายที่ 4 เป็นเรื่องราวของการที่นาซานะครับอาจจะเคยส่งนิวเคลียร์เนี่ยไปบึ้มเอเลี่ยนแล้วก็ได้ที่เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นทฤษฎีที่เกิดขึ้นหลังจากการที่นาซาเนี่ย เขาได้ส่งยานสำรวจขึ้นไปบนดวงจันทร์ในปี 2009 นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรเจกต์การสำรวจที่เน้นไปยังขั้วโลกของดวงจันทร์ทั้งนั้นเลยเพื่อจะไปสำรวจดูว่าไอ้ขั้วโลกตรงนั้นนะครับมันจะมีแร่ธาตุหรือว่าน้ำแข็งอะไรอยู่ข้างใต้นั้นหรือเปล่าที่จะเป็นสาเหตุซึ่งทำให้มันก่อเกิดชีวิตขึ้นมาได้นะครับโดยวิธีการสำรวจเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แค่ส่งยานไปบินดูเฉยๆนะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนกับการส่งยานคามิคาเซ่เลยล่ะคือบินไปแล้วก็ทิ้งยานบึ้มลงตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อที่ว่าพอบึ้มเสร็จเนี่ยมันก็อาจจะเจาะยังพื้นผิวของดวงจันทร์ได้เพื่อให้เห็นว่าข้างใต้นั้นเนี่ยมันมีทะเลหรือว่าน้ำแข็งอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมครับที่ก็ปรากฏว่าไม่ได้เจออะไรฮะแต่ถ้าว่าผลข้างเคียงที่เขาได้ก็คือเขานะครับกลับไปเก็บภาพถ่ายประหลาดอันนึงมาได้ซึ่งมันจะเป็นภาพที่มีลักษณะเหมือนกับร่องรอยอะไรก็ไม่รู้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเลขาคณิตนะครับอยู่ในหลุมระเบิดนั่นฮะแล้วก็ไม่ใช่ร่องรอยที่มันน่าจะเกิดขึ้นมาจากธรรมชาติด้วยนะคือมันจะเป็นลักษณะแบบเลขาคณิตเป๊ะๆนะที่ก็ดูว่าธรรมชาติไม่น่าจะก่อมันขึ้นมาได้แต่ว่ามันจะมีรูปร่างเหมือนกับสิ่งก่อสร้างที่เคยถูกปลูกขึ้นมาก่อนว่างั้นเถอะแต่ถ้าว่ามันก็ไม่เคยมีบันทึกว่ามนุษย์เราเนี่ยได้ขึ้นไปสร้างอะไรอยู่บนดวงจันทร์เลยไม่ใช่เหรอคือนาซานะครับเขาไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าไอ้ร่องรอยบนรัชนีกรดวงนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าว่าคนภายนอกนะครับก็นั่นแหละตีความไปนู่นแล้วครับว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็นการปิดบังอะไรสักอย่างขององค์กรนาซาอย่างแน่นอนครับที่ทฤษฎีของคนเหล่านั้นนะครับเขาก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่นาซาได้ส่งเครื่องบินไปบอมเพื่อหาหลุมน้ำแข็งอะไรเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้างครับแต่ถ้าว่าจริงๆแล้วมันเป็นการส่งนิวเคลียร์ขึ้นไประเบิดฐานทัพของพวกเอเลี่ยนที่ได้สร้างอยู่บนจันทราแห่งนั้นเพราะว่านาซาเนี่ยเขากลัวว่ามนุษย์ต่างดาวนะครับมันอาจจะมาเป็นอันตรายต่อชาวโลกก็ได้คือแบบทำไมพล็อตมนุษย์ต่างดาวทุกครั้งมันจำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวที่มนุษย์ต่างดาวจะมาโจมตีจะมาบวกชาวโลกอย่างเดียวเลยคือคิดดูแล้วมันก็ตลกดีเหมือนกันนะว่าไอ้ภาพของมนุษย์ต่างดาวที่เราได้เห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นภาพของคนสหรัฐแบบซะส่วนใหญ่เลยนะครับคือเอะอะอะไรก็ชอบกล่าวหาว่าประเทศอื่นประเทศนอกนั้นเนี่ยเขาเป็นศัตรูกับสหรัฐหมดเลยคืออีจีนนี่ก็แอบเข้ามาสอดแนมอเมริกาอีรัสเซียนี่ก็แอบเข้ามาแฮกอเมริกาเป็นวาทกรรมที่ได้ยินบ่อยมากเลยครับทั้งๆที่บางทีนะไอ้ข้ออ้างเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งการปกปิดแผนการอันชั่วร้ายของรัฐบาลสหรัฐเองหรือเปล่า คือมันเหมือนจะมีตอนหนึ่งนะครับที่สหรัฐเนี่ยเขาเคยวางแผนการก่อการร้ายประเทศตัวเองด้วยนะแล้วก็จะไปโบยว่าเนี่ยคิวบาเป็นคนทำนะครับคือมันอยู่ประมาณช่วงยุคสงครามเย็นนะที่เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะครับแอดก็เคยเล่าไว้แล้วลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเด้อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรากลับมากันยังเรื่องแปลกๆในอวกาศกันต่อดีกว่าที่นอกจากพระจันทร์ซึ่งมนุษย์เราชอบไปสำรวจแล้วนะครับดวงอังคารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดาวเคราะห์ที่มนุษย์อย่างเราได้ให้ความสนใจอย่างมากครับด้วยความที่ว่าดาวอังคารนะครับมันจะเป็นดาวที่นักวิทยาศาสตร์นะเขาได้บอกว่ามันมีความใกล้เคียงกับโลกมนุษย์เรามากที่สุดแล้วจนสามารถอาจจะนำมาสร้างเป็นบ้านหลังที่2ของมนุษย์ก็ได้ในอนาคตนะครับดังนั้นเองเนี่ยมันก็เลยมีการส่งยานต่างๆขึ้นไปสำรวจบนนั้นมากมายใช่ไหมซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นยานที่มีชื่อว่า Curiosity Rover หรือว่ายานเจ้าขี้สงสัยอะไรประมาณนั้นแหละครับที่มันก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับหุ่นวออีเลยนะครับก็ได้ถูกส่งออกจากโลกเราไปตั้งแต่เดือน 11 ของปี 2011 ครับแล้วก็ได้เดินทางมาถึงดวงอังคารในปีต่อมาและยานลำนั้นก็ไม่ทำให้ชาวผู้ชอบเรื่องลึกลับได้ผิดหวังไปจริงๆนะครับเพราะว่าแค่ไม่กี่ปีต่อมาเนี่ยตัวยานลำนั้นนะครับมันก็ได้ส่งภาพแปลกๆอันหนึ่งกลับมายังโลกมนุษย์ครับที่ภาพในนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับภาพเผินๆที่มองแล้วเหมือนกับทะเลทรายแดงๆบนดวงอังคารธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ทว่าถ้าหากสังเกตดูดีๆเนี่ยไอ้ฟากไกลของเนินทรายที่เราเห็นอยู่นะครับมันก็จะมีลักษณะเหมือนสิ่งของอะไรที่คล้ายกับมนุษย์นะครับเรืองแสงอยู่วาบๆเลยแล้วเพื่อนๆคิดว่าพอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรตามขึ้นมาต่อล่ะครับประชาชนเนี่ยก็ออกมาว้าวกันอีกแล้วไงบอกว่านี่แหละนี่แหละนี่เราเจอแล้วไงมนุษย์ต่างดาวที่มันอยู่บนดาวอังคารก่อนที่ในเวลาต่อมานะครับมันก็จะมีคนออกมาทำลายความฝันของคนเหล่ารักมนุษย์ต่างดาวพวกนี้แล้วครับที่บอกว่าไอ้แสงที่พวกเขาได้เห็นไกลๆนั้นเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหรือไม่ใช่แม้กระทั่งวัตถุอะไรเลยก็ได้ครับแต่อาจจะเป็นเพียงแค่แสงสะท้อนที่ได้หักเหเข้ามาในกล้องเท่านั้นเองเพราะว่าไอ้ภาพกล้องที่เขาได้ไปถ่ายมานะครับมันจะเป็นกล้องที่มีแบบ2ตัวคือมีตาซ้ายตาขวาอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งไอ้รูปภาพแสงดังกล่าวที่เขาได้เห็นมานะครับมันก็เป็นรูปภาพจากเพียงกล้องตัวฝั่งขวาเท่านั้นครับแต่พอเอากล้องตัวฝั่งซ้ายมาดูเนี่ยมันกลับเห็นแค่เนินทรายธรรมดาเท่านั้นเองคือไม่มีดอยอะไรโผล่ขึ้นมาท่ามกลางทะเลทรายเลยนะครับที่คำอธิบายเรื่องนี้เนี่ยทางองค์กรนาซ่านะครับเขาออกมาเสริมว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบระยิบระยับของแสงที่สะท้อนมาจากหินก็ได้หรือว่าเป็นแสงหักเหซึ่งเกิดจากรังสีคอสมิกซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องถามแอดนะว่ามันคืออะไรแอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เอาง่ายๆก็คือนาซ่านะครับเขาก็บอกเหมือนเดิมว่ามันไม่น่าจะใช่มนุษย์ต่างดาวหรอกประมาณนั้นแต่ถ้าว่านั่นก็ไม่ใช่ครั้งเดียวนะครับที่นาซาเนี่ยเหมือนจะไปเจออะไรแปลกๆบนดวงอังคารมาเพราะว่าอีกหนึ่งภาพเลยที่โด่งดังมากจากดวงอังคารก็คือภาพที่2ฮะภาพเยติยักษ์ตัวโตกำลังนอนอาบแดดอยู่บนดาวอังคารครับ ที่อันนี้เองเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นได้เลยนะว่ามันจะมีลักษณะเหมือนกับสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างที่มีแขนขายื่นออกมาด้วยนะครับกำลังนั่งอยู่บนก้อนหินของดาวอังคารเลยในลักษณะแบบคุกขาคุกเข่าแล้วก็ทอดน่องกันไปนะครับที่ถึงแม้ว่าสีของเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ต่างอะไรกับหินบริเวณรอบสักเท่าไหร่นะครับแต่ทว่าลักษณะของมันเนี่ยดูยังไงยังไงก็ไม่น่าจะใช่หินครับคือถ้าเพื่อนๆเห็นภาพนี้แล้วไปเทียบกับหินโดยรอบเนี่ยแอดก็เชื่อได้ว่าแว็บแรกนะครับเพื่อนๆก็คงจะอดคิดไม่ได้แล้วว่ามันจะเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรที่มีแขนขาแน่เลย แล้วถ้าหากเราได้ไปสังเกตดูหน้าตาของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่ามนุษย์ต่างดาวตัวนั้นเนี่ยก็จะอินเทรนด์อยู่ด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ใส่ของอะไรบางอย่างซึ่งมีลักษณะเหมือนกับกล้อง VR อยู่เลยที่แบบแหมก็เป็นกล้อง VR ซึ่งติดเลนส์ของแว่น Ophtus อยู่ด้วยนะครับเพราะมันคงรู้แล้วครับว่าเลนส์จาก Ophtus เนี่ยมันช่วยลดอาการตาล้าตาแสบเวลาเล่นมือถือเล่นกล้อง VR อะไรแบบนี้โอ้ my god แม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาวเนี่ยยังรู้จักถนอมสายตาตนเองเลยนะครับเอาแล้วนั่นมือมนุษย์ต่างดาวมันกำลังทำอะไรอยู่นะโอ้มันเหมือนจะชี้มาบอกว่าข้างล่างนะครับจะมีลิงก์ให้เข้าไปในเว็บไซต์ Ophtus อยู่ถ้าหากใครสนใจจะไปตัดแว่นอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างด้วยนะที่ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีแว่นเก๋ๆเท่ๆเข้ากับหน้าตาของทุกคนอีกเยอะแยะเลยแต่ถ้าหากไปซื้อเนี่ยก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดของ FNDiary ด้วยล่ะก็จะประหยัดตังค์ก็ได้อีกโขเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยบางคนก็ตีความว่าถ้าหากเจ้าสิ่งนี้มันไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับมันก็อาจจะเป็นรูปปั้นหรือว่าประติมากรรมอะไรที่เอเลี่ยนสร้างไว้ก็ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งซึ่งมีลักษณะแบบใหญ่มากคือใหญ่ราวกับยักษ์เลยนะครับที่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถมาให้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลยนะซึ่งอันนี้เองมันก็เป็นเรื่องน่าคิดนะว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่มนุษย์เราเนี่ยอาจจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเอเลี่ยนมากเกินไปไงกระทั่งพอมีอะไรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนิดหน่อยในอวกาศเนี่ยก็ตีความว่ามันเป็นเอเลี่ยนไม่ก็เป็น UFO อะไรกันไปหมดแล้วอารมณ์เหมือนกับเวลาที่เราไปเห็นเมฆอะไรลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้วเรากำลังหิวหิวอยู่ก็เลยจินตนาการว่าเมฆก้อนนั้นมันหน้าตาคล้ายๆกับของกินหรือว่าพอไปเห็นสัตว์อะไรเยอะหน่อยเนี่ยก็จินตนาการคิดว่าเมฆนั้นมันหน้าตาเหมือนแมวชมพูที่ชอบตะโกนว่าอย่าลืมไปซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary ด้วยนะครับลงมาจากท้องฟ้าเลยนะฮะและเรื่องสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการนำเอาสองเรื่องลึกลับเนี่ยมาบวกเข้าด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ Stonehenge บนดาวอังคาร โดย Stonehenge สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นเหมือนกับก้อนหินก้อนยักษ์ๆประหลาดหลายๆชิ้นน่ะที่ได้ถูกเอามาเรียงกันซ้อนกันบ้างทับกันบ้างเป็นรูปวงกลมราวกับว่าสถานที่แห่งนั้นนะครับมันเป็นสถานที่ที่เคยเอาไว้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างอยู่ซึ่งก็จะถูกสามารถพบได้บนหลากหลายที่บนโลกเรานะครับแต่ทว่าที่โด่งดังมากที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นสโตนเฮนจ์ที่อยู่ที่อังกฤษแหละครับซึ่งมันอยู่ในสภาพที่แบบสมบูรณ์มากแล้วก็ใหญ่ที่สุดคือมันเป็นก้อนหินที่ใหญ่ขนาดว่าคนสมัยนี้เองนะครับเขายังไม่เข้าใจเลยว่ามนุษย์โบราณเนี่ยเขาจะยกหินทั้งดุ้นแบบดุ้นใหญ่ๆเนี่ยขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงจนกระทั่งทำให้มันเกิดเรื่องเล่าลือกันว่า หรืออาจจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้กองหินเหล่านี้เนี่ยมันเคยถูกมนุษย์ต่างดาวนะครับใช้เครื่องมือเทคโนโลยีอันล้ำหน้าของมันเนี่ยมาจับยกขึ้นไปตั้งครับโอ้ไม่และทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเรื่องราวนี้ก็เหมือนกับจะถูกกระตุ้นให้ได้รับความสนใจเข้าไปอีกนะครับเมื่อมันได้มียานอวกาศลำหนึ่งนะครับได้เข้าไปสำรวจดวงอังคารครับแล้วก็ได้ไปถ่ายภาพอะไรให้เห็นกับพื้นผิวบนดวงอังคารนะครับที่มันจะมีลักษณะเหมือนกับแท่งหินใหญ่ๆนะตั้งชิโดชิเดอยู่ดุ้นหนึ่งเลยนะครับที่บางทีมันก็จะมีแท่งหินซึ่งตั้งเรียงกันเป็นวงกลมเหมือนกับสโตนเฮนจ์ที่เราได้เจอกันบนโลกมนุษย์นี่เลยซึ่งคนที่ได้เจอก็แบบเอาแล้วไงเอาแล้วไงนี่นะมันจะต้องเป็นการยืนยันแน่นอนเลยว่าสโตนเฮนจ์เนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ต่างดาวแน่เลยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมนุษย์ต่างดาวก็บินไปสร้างที่ดวงอังคารแล้วมันก็ยังบินมาสร้างที่ดวงโลกได้อีกแล้วก็มโนเรื่องกันไปนานาเลยนะครับซึ่งสาเหตุก็ไม่ใช่เพราะอะไรครับเพราะว่าทางองค์กรอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่มีการมา confirm เขาว่าไอ้สิ่งที่เขามาเห็นเป็นอะไรดังนั้นเองจินตนาการของมนุษย์เนี่ยก็เลยเล่นไปตามฮะซึ่งอันนี้ก็เพื่อนๆจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพื่อนๆก็แล้วกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าหากใครเห็นว่าคลิปนี้สนุกและอยากได้แบบอะไรแนวนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์แล้วก็สามารถแชร์ไปเพื่อนๆคนอื่นฟังได้ด้วยนะครับผมหรือใครที่มี fan art เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย